สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้น้ำแบมบูจะมาโชว์ไอติมนี่ที่เราน้ำบูกิน ค่ะนี่คือโคล่า อืมที่มันเห็นแบบกินกินแบบเนี้ยน้องแบมบูกินไปแล้วนะคะ <laughs> หัวหายแหละ อืม อร่อยนะคะ แล้วก็จะมี น้ำแดงด้วยดูสิ อันนี้คือจะสอนนะคะ อันนี้ทุกคนอย่าสงสัยนะ น้ำที่ตรงไอติมตรงนี้มันละลาย มันกลายเป็นน้ำแข็งเฉยๆค่ะเลยแยกอย่างเงี้ย ตอนนี้ต้องรีบถ่ายนะคะ เพราะตอนนี้ฝนตกค่ะ ฝนแบบฝนสาดเข้ามาเนาะ ต้อง รีบนะคะ รีบถ่าย นี่ คน ถ้าใคร อันนี้คืออร่อยมากเลยนะ อืม ถ้าใครอยากกินไอติมเหมือนน้องแบมบู ต้อง ต้องทำกินเองนะ มาที่ช่องแบมบูช็อปได้เลยนะ ใช่คือมาที่ช่องแบมบูช็อปเดี๋ยวเดี๋ยวจะ แนะนำให้มาแบบมาที่สกลน่ะ ใครอยู่ประเทศไหน เดี๋ยว เดี๋ยวส่งแผนที่ไปให้นะ โอเคไหมเดี๋ยวจะได้มาที่ มาที่สกลอันนี้เราอยู่อยู่ที่สกลนะนี่ตามถึงสกลก็จะ ตามมันถึงสกลใช่ไหมก็จะเจอร้านขายน้ำนะคะร้านขายน้ำเลยน้ำขายมา ขายน้ำมาใช่ไหม ร้านขายน้ำมาใช่ไหมก็เจอบ้านบำบูเลยนะพอเจอบ้านบำบูปุ๊บหาบำบูว่าน้ำน้ำเอาอะไรน้ำอะไรก็ได้อะอันนี้ใช้ตะเกียบนะที่นี่ถืออยู่อะตะเกียบค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อของน้ำแมงบู เอาตะเกียบให้นะคะ แล้วก็ไปเลือกน้ำได้เลยนะโอเคไหม เออเออ เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวส่งแผนที่ให้นะคนที่ดูคลิปนี้บ๊ายบาย